โอเคสวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับ อยู่กับวินเทจสวยๆกีตาร์ยิ่งเก่าเสียงยิ่งดี อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> เสียงดีมากตัวเนี้ย FG 400D ตัว top สุดของซีรีส์ FG ตระกูล D นะครับผม ลูกบิดสีทอง ตัวนี้ก็ ผมไม่ขัดนะ ลูกบิดสีทอง ผมปล่อยไว้เป็นแบบนี้แหละนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม สวย สวยมากนะครับ เก่าแต่สวยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน ถือว่าเสียงดีมาก คือกีตาร์มันผ่านการใช้งานมา เยอะๆ ทีนี้เนื้อเสียงมันเปิดไม้มันแห้ง เสียงมันกระพือหมดแล้ว เราจะหาสายยี่ห้ออะไรมาใส่เสียงมันก็ดีทั้งนั้นเลย ว้าวแจ๋วตัวนี้ 7,700 ครับผมปิดเลยตัวนี้คุ้ม สภาพสวยเก่าแต่สวยแล้วกัน สภาพเก่าแต่สวยนะครับผมกีตาร์ผ่านการใช้งานมาเยอะๆตัวนั้นเสียงยิ่งดีนะครับผมเอาไปเล่นเราไม่ได้เอาไปนั่งมองเราไม่ต้องไปเน้นสภาพมากนะครับผมแต่ตัวนี้โดยรวมแล้วถือว่าสภาพดีนะสภาพสวยผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวก่อนเลยแล้วกัน ตามนี้เลยนะครับผม binding รอบหัวไม่มีหลุดลอกนะครับผมลูกบิดสีทอง <laughs> เอาไปขัดเองนะครับผมแต่อย่าไปขัดครับเอาไว้แบบนี้แหละขลังดีนะครับผมสวยครับสวยตัวนี้สวยเก่าสวยอาจจะมีพวกริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานของกีตาร์นะครับผมยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยว ลงน้ำยาขัดให้อีกรอบนึงนะครับผมคอเป็นไม้มะฮอกนะครับลูกบิดจะเป็น Yamaha Japan สีทองนะครับผมคอไม่มีเยินเลยอาจจะมีบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆทั่วไปลูกค้าสังเกตไปด้วยเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับผม คือเราขายของเราไม่ปิดกันนะเวลามีตำหนิอะไรตรงไหนเราก็จะแจ้งกัน มีที่ห้อยสายสะพายด้วยเจ้าของเดิมน่าจะติดมาสวยครับด้านหลังจะเป็นโรสวูดสวยเลยนะครับผม ข้างหลังสวยเลยข้างๆก็สวยนะครับผมสภาพดีอุ้ยลายไม้สวยมากตัวนี้ ลายไม้ลึกเข้าไปข้างในเลยอ่ะ โอเคประมาณนี้ครับผม กีตาร์เสียงดีมาก เป็นตัว top สุดของซีรีส์เลยนะบอกไว้ก่อนตัวนี้ เดิน abalone รอบตัว ไม้ค่อนข้างที่จะแก่เข้มไม้แก่นะครับผมแล้วก็อาจจะมีพวก รอยถลอกแบบนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นพวกรอยแบบนี้แหละ ไหนเอ่ยตรงไหนบ้าง เอ้ยจริงๆมันก็ไม่มีนะ เนี่ยมันก็เป็นพวกจุดดำๆแบบเนี้ยเสี้ยนไม้เขาเรียกเสี้ยนไม้อายุการใช้งานบางทีมันก็โดนนู่นโดนนี่แบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆขาวๆเห็นไหม ส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่นี้แหละแล้วก็จะเป็นพวกที่เขาเล่นอ่ะมันจะเป็นพวกริ้วรอย pickguard แค่นั้นเองอุ้ยผมยังไม่ได้ขัดเดี๋ยวผมขัดให้ สภาพไม่น่าเกลียดเลยสภาพดีสภาพดีครับสภาพดีนะครับผมโอเคตัวนี้ 7,700 นะครับผมท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยนะครับผม กีตาร์เสียงดีครับกีตาร์เสียงดี touching ผมแต่งผมเอาลงให้สุดเลยนะ เอาไว้ให้พอดีเลยเอาให้แบบเล่นง่ายๆ touching ผมแต่งอยู่ที่ 2.25 เล่นกำลังดีเลย 2.25 จริงๆผมอยากจะเอาขึ้นอีกนะให้มันอยู่ประมาณ 2.5 กำลังดีหางเสียงมันจะได้ไม่แต่ว่าเอาไว้แบบนี้แหละใครถ้ากลัวว่าลูกค้าจะเอาไปเล่นแล้วผมกลัวแบบบางคนเขาไม่เหมือนผมไงผมเล่น touching 2.7 2.5 อย่างพวกนักดนตรีกลุ่มลูกค้าผมเขาเล่นมีแต่ 3.0 บางทีก็ 2.8 แบบนี้ไงผมก็เลย บางคนเอาไปเล่นบางที ชอบแบบต่ำๆให้กดง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็เนี่ยผมวัดให้ดูแล้วก็ 2.2 กำลังดีนะครับผมประมาณนี้แหละจริงๆมันต้องขึ้นอีกนิดนึงแต่ไม่เป็นไรกำลังพอดีเลยเล่น ไม่ปวดนิ้ว โอเค ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทาง250กรณีที่เก็บปลายทางก็เหมือนเดิมมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยคุ้มครับตัวนี้ฝากด้วยนะตัว top สุดซีรีส์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ